Furious Rides Welcome สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง
Come สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้ง
และวันนี้เราพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถมอเตอร์โฮมสไตล์ออฟโรดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปีสองพัน
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถที่หลายคนรอคอย กับการแปลงโฉมของ Lexus NX Isuzu สองหกให้กลายเป็นมอเตอร์โฮมสุดหรูที่ผสานดีไซน์ระดับพรีเมียมเทคโนโลยีอันล้ำสมัยและความสะดวกสบายแบบรถบ้านเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวที่สุด
ยี่สิบหกกับ Isuzu Trooper รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบให้รองรับทั้งการเดินทางไกล การลุยทางโหดและการพักผ่อนในคันเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่แฟนๆสายลุยรอคอยกันมาอย่างยาวนานและครั้งนี้ Isuzu ก็ทำออกมาได้สมกับชื่อ
หากคุณกำลังมองหา SUV ระดับหรูที่สามารถพาคุณเดินทางได้ไกล พร้อม feeling เหมือนอยู่บ้านเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้รถคันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบของปีนี้เลยก็ว่าได้
Trooper แบบที่หลายคนต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน หลายคนคงคุ้นชื่อ Trooper มายาวนานเพราะถือเป็นรถสายลุยระดับตำนานของ Isuzu
บอกเลยว่ารุ่น Lexus NX ในปีสองพันยี่สิบหกได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งความเงียบความนุ่มความหรูและความประหยัดที่ดีกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจนแต่ที่พิเศษยิ่งกว่าคือการดัดแปลงเป็นมอเตอร์โฮม
และในเวอร์ชันสองพันยี่สิบหกนี้พวกเขาได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการนำพื้นฐานของความแข็งแกร่งอึดทน มาใส่เทคโนโลยีใหม่ดีไซน์ใหม่และเพิ่มฟังก์ชันมอเตอร์โฮมเต็มรูปแบบ
ซึ่งทำให้รถระดับกลางคันนี้ยกระดับเป็นยานพาหนะสำหรับการท่องเที่ยวที่ครบครันอย่างน่าทึ่ง
ให้พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตบนท้องถนนอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเดินทางขึ้นเขาข้ามภูเขาไปแคมปิ้งกลางป่า
ด้วยการออกแบบที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Lexus เอาไว้เต็มเต็มแต่ขยายพื้นที่ท้ายให้รองรับฟังก์ชันการใช้ชีวิตได้ครบเหมือน
หรือท่องเที่ยวระยะไกลข้ามจังหวัด Trooper คันนี้ก็พร้อมพาคุณไปใช้ชีวิตแบบมั่นใจบ้านหลังหนึ่ง ก่อนอื่นเรามาดูงานดีไซน์ภายนอกกันก่อนสองพันยี่สิบหกมาพร้อมกระจังหน้าทรงสไปนอเดอร์ใหม่
เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Lexus NX ต้องบอกเลยว่า Isuzu Trooper สองพันยี่สิบหกได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด
ดีไซน์เฉียบคมและดูแข็งแกร่งขึ้น
ตัวรถดูบึกบึนดุดันและผสมผสานสไตล์ออฟโรดกับความล้ำสมัยไว้ได้ลงตัว
ไฟหน้าเลดแบบสามดวงให้ลุคพรีเมียมและส่องสว่างได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน
ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ลุคแข็งแรงพร้อมไฟ DRL ที่คมชัดและเด่นแม้ในเวลากลางวัน
กันชนหน้าปรับให้แข็งแรงรองรับการบรรทุกสัมภาระมากขึ้นแต่ยังคงลายเส้นที่ดูหรูและสปอร์ตอยู่ครบ
ชุดกันชนหน้าเป็นแบบออฟโรด Heavy Duty
ด้านข้างของตัวรถใช้เส้นสายที่เน้นความเรียบและความลื่นไหล
และยังสามารถติดตั้ง winch ได้สำหรับสายลุยที่ต้องเจอเส้นทางทรหด
ทำให้เวลาขับด้วยความเร็วสูงรถยังคงนิ่งและเก็บเสียงได้ดีส่วนกระจกมองข้างดีไซน์เฉียบพร้อมกล้องมุมกว้างเพื่อช่วยในการจอดหรือขับบนทางแคบ
ช่องดักลมฝากระโปรงหน้าให้รูปลักษณ์เหมือนรถทัวริงจากต่างประเทศ ตัวล้อเป็นอลอยสไตล์ออฟโรดขนาดสิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นและยางออลเทเรนที่ช่วยให้การขับผ่านเส้นทางโหดลุยได้อย่างมั่นใจมากขึ้น
ในส่วนของด้านท้ายซึ่งเป็นโซนสำคัญสำหรับเวอร์ชันมอเตอร์โฮม ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้พื้นที่ด้านในกว้างขึ้นแต่ยังคงความเป็น SUV ที่ขับง่ายไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเข้ากับดีไซน์ทั้งคันกันอย่างลงตัว
ด้านข้างตัวรถถูกขยายให้ยาวขึ้นเพื่อรองรับรูปแบบมอเตอร์โฮม ภายในมีช่องเก็บสัมภาระด้านนอกสไตล์ RV เต็มระบบบันไดข้างไฟฟ้าที่เก็บเข้าอัตโนมัติเมื่อปิดประตู
ประตูท้ายถูกเสริมความแข็งแรงและมีกลไกประตูแบบไฟฟ้าเพื่อให้ใช้งานสะดวกขึ้น
หลังคาเป็นแบบเสริมความแข็งแรงสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เพิ่ม
เมื่อเปิดออกยังมีระบบกันน้ำแอร์และแผงฝุ่นสำหรับการจอดพักสัมภาระส่วนด้านท้ายมาในดีไซน์ทรงเหลี่ยมทันสมัย
เช่นแผงโซลาร์เซลล์หรือแร็กนอกเมืองหรือในพื้นที่ตั้งแคมป์อีกด้วย
เข้าสู่ภายใน Lexus NX สองพันยี่สิบหก Motorhome ต้องบอกเลยว่าให้ประสบการณ์ระดับ Luxury เต็มตัว
มาพร้อมไฟ ท้ายเลดแบบคาดยาวสวยงาม และบันไดหลังสำหรับปีนขึ้นหลังคา รวมถึงมีกล้องรอบคันให้ครบเพื่อช่วยเวลาใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้
ห้องโดยสารน่าใช้วัสดุระดับพรีเมียม และเมื่อเปิด เข้ามาในห้องโดยสารภายใน
soft touch และตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกผสมลายไม้สมัยใหม่
คุณจะสัมผัสได้ทันทีว่า Trooper รุ่นนี้เกิดมาเพื่อเป็นมอเตอร์โฮมจริงๆ
หน้าจอ infotainment ขนาดใหญ่แบบชัดระดับสูง
การจัดวางพื้นที่ฉลาดและกว้างขวาง
รองรับทั้งการนำทางการควบคุมระบบมอเตอร์โฮมและการเชื่อมต่อมือถือเต็มระบบ
เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบหรูนั่งสบายเหมือนรถ SUV ระดับบนคอนโซลใหม่เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดสิบสองถึงสิบสามนิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางเฉพาะทางออฟโรดที่แสดงแผนที่ความสูง
เบาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวด ทำให้การเดิน ทางไกลสบายจนลืมความเหนื่อยล้าไปเลย เมื่อเข้าไปในโซนมอเตอร์โฮมด้านหลัง
เส้นทางลุยและจุดตั้งแคมป์ได้อย่างแม่นยำ
จะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่ห้องพักขนาดเล็กที่เรียบหรูจัดเต็ม
ชุดมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ
ให้
ลื่น และทำความสะอาดง่าย
ระบบไฟฟ้าภายในรถให้การใช้งานทั่วไปสะดวกมาก
รถให้แบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่
และไม่อึดอัดเหมือนรถบ้านขนาดเล็กทั่วไป
พร้อมอินเวอร์เตอร์และระบบชาร์จแบบโซลาร์เซลล์
ด้านเทคโนโลยี Lexus ไฟได้ยาวนานโดยไม่ต้องสตาร์ทรถบ่อยๆไฟภายในเป็นแบบ LED ทั้งหมดที่ให้ความสว่างและยังประหยัดพลังงานนอกจากนี้ยังมีช่องพรีเมียมแบบรอบทิศทาง
ทำให้สามารถใช้ไฟฟ้าได้ยาวนานสไตล์รุ่น NX ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมสภาพอากาศแยกโซน ระบบควบคุมอุณหภูมิน้ำอุ่นระบบเสียงเก็บของด้านนอกสำหรับวางเตาปิ้งย่าง
เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวในรถ
หรือเก็บอุปกรณ์แคมป์ outdoor ได้ครบ
รวมถึงกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาที่ช่วยให้การจอดหรือถอยรถมอเตอร์โฮมเป็นเรื่องง่ายมาก
ด้านระบบความปลอดภัยรุ่นสองพันยี่สิบหกจัดเต็มทั้งกล้องสามร้อยหกสิบองศาระบบช่วยออกตัวบนทางชันระบบไฟหลังคาและอุปกรณ์ต่างๆผ่านแอปในมือถืออีกด้วย
และยังมีระบบควบคุมควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในมุมอับสายตาและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติถือว่าให้ความอุ่นใจมากเวลาเดินทางไกล
ระบบไฟฟ้าภายในมอเตอร์โฮมใช้แบตเตอรี่ลิเธียมกำลังสูง
หรือเข้าเมืองที่การจราจรหนาแน่น
พร้อมอินเวอร์เตอร์คุณภาพดีที่สามารถรองรับการใช้ไฟทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว
มาดูด้านขุมพลังบ้าง Isuzu Trooper สองพันยี่สิบหกใช้เครื่องยนต์ดีเซลมีระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาช่วยเติมพลังงานให้รถได้ตลอดเวลา
เครื่องเสียงและการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆสองจุดแปดลิตรเทอร์โบใหม่ให้กำลังแรงขึ้นแต่ประหยัดกว่าเดิม สามารถลากน้ำหนักได้ดีมากเหมาะจอดแคมป์กลางลุยและการใช้แบตเตอรี่หลักและทำให้พักได้ยาวขับเคลื่อนไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน
โดยเฉพาะเวลาทั้งการเดินทางแจ้งช่วยลดการใช้ชีวิตแบบมอเตอร์โฮม ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบสี่ ดับเบิลยู ดี แท้พร้อมโหมดลุยหลากหลายทั้งโคลนทรายปีน
ในเรื่องสมรรถนะ Lexus NX สองสองหกใช้เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดใหม่ที่ทั้งประหยัดและแรงขึ้นกว่าเดิม
เขาและโหมด smart ที่ปรับแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพถนน และช่วงล่างเป็นแบบการเร่งทำได้ duty ที่ให้ความนุ่มนวลแม้ทางจะคดเคี้ยว
ออฟโรด Heavy ลื่นไหลต่อเนื่อง แม้จะบรรทุกน้ำหนักเพิ่มจากการดัดแปลงเป็นมอเตอร์โฮม
ด้านอัตราเร่งอาจไม่ได้หวือหวาแบบรถสปอร์ต
แต่ยังคงรักษาความนุ่มและความเงียบเอกลักษณ์ของ Lexus เอาไว้ได้อย่างดีระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งใหม่เพื่อให้รองรับน้ำหนักส่วนหลัง
แต่ให้แรงบิดต้นดีมากเหมาะสำหรับมอเตอร์โฮมที่ต้องการพลังในการขึ้นเขา ลุยดินและขนของหนักๆตัวรถนิ่งและคุมง่ายแม้ความเต้องเจอถนนขรุขระ
และยังคงความนุ่มแบบรถยุโรปเมื่อความเร็วสูง เสียงลมถูกเก็บดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน
เสียงรบกวนถูกลดลงอย่างดีเยี่ยม ทำให้การเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ต้นจนจบ
ทำให้การขับไกลไม่เหนื่อยจนเกินไป ราคาจำหน่ายของ Isuzu Trooper สองพันยี่สิบหก Motorhome นั้นขึ้นอยู่กับสเปคและการตกแต่ง
ระบบความปลอดภัยถือว่าเป็นจุดแข็งของ Lexus NX รุ่นนี้เพราะใส่เทคโนโลยี Lexus Safety System บวกเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาครบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนล่วงหน้า
แต่ในตลาดต่างประเทศเปิดตัวมาราคาเริ่มต้นประมาณระดับที่สูงกว่าเอส ยูวีทั่วไปพอสมควรเนื่องจากเป็นรถที่รวมทั้งฟีเจอร์การใช้ชีวิต
ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะ
ระบบเตือนรถในมุมอับระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องตรวจจับคนเดินเท้าซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การ
และอุปกรณ์ครบชุดแบบพร้อมเดินทาง ในไทยหากนำเข้าหรือประกอบอาจอยู่ในช่วงราคา